คาถาบูชาหลวงปู่สุขวัดปาาคลองมะข่างเท่าจังหวัดชัยนาทตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ พะคะวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสัะโอมอิติอะระหังสุขะโตเกสะโลนามะเตปะสิทธิเมอิหิอะโหนะโมพุทธายะคาถาเดินทางแควคาดปลอดภัยสัทธาเทวะ มนุษย์สานังพุทธโธพระขวาติมะอาุคาถามหาสเนอโขอหะมัสสมิโลกัส,สะอิติปาระมิตาติงสาอิติสัพพันยูมาคตาอิติโพธิมนุปัตโตอิติปิโสจะเต นะโมอะระหังลาโภพ,พุทธโธลาพังนะชาลีตินะมะพะทะสัพเพชะนาพระหูชะนาราชาปุริโสอิทิโอมาพังเอหิจิตตังปิยังมะมะเอหิมาเรโสมามาอาคัดเฉยยะอาคัจฉาหิ อโขอหังมัสสมิโลกัส,สะอิติปาระมิตาติงสาอิติสัพพัญยูมาคตาอิติโพธิมนุปัตโตอิติปิโสจะเตนะโมอะระหังลาโภพ,พุทโธราพังณชาลีตินะมะพะทะสัพเพชนา พระหูชชนาราชาปุริโสอิทยโยมาพังเอหิจิตตังปิยางมะมะเอหิมาเรโสมามาอาคัตเฉยยะอาคัตฉาหิอักโขหักมัสสมิโลกัสสะอิติปารมิตาติงสา อิติสัพพะพันยูมาคตาอิติโพธิมนุปัตโตอิติปิโสจะเตนะโมอะระหังลาโภพุทโธลาพังนะชาลีตินะมะพะทะสัพเพชะนาพระหูชะนาราชาปุริโสอิทิโอมาพังเอหิจิตตัง ิยังมะมะเอหิมาเรโสมามาอาคัจเฉยยะอคัจฉาหิ